อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่ สวนวนเกษตรพินแคนนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ที่ นี่แหละครับ ทุเรียนดงเป็ดกา ความหวังของบ่าวก้อง กับพี่น้องชาวพนมไพรนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ มา ติดตามสถานการณ์ ทุเรียนหลังจากหมดฝนแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำในช่วง เตรียมเข้าสู่ฤดูแล้งช่วงอากาศแห้งชื้นนะครับแห้ง แห้งแล้งก็คือหนึ่งแหละครับ พี่น้อง สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในช่วง ในภาคอีสานเนาะนะครับ มาเบิ่งเลขกันละกันเนาะ อันนี้ครับ คือการคุมฟางนะครับ คุมฟางหรือว่า หาเศษวัสดุมาคุม บริเวณทรงโค่นทุเรียนนะครับ โคกทุเรียน อาบ่าวก้องใส่พื้นวัสดุที่มีอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้อง ก็คืออหยังคือหญ้าคา หญ้าคากับปราบบ่ได้จักเถื่อนะครับ ปราบบ่ได้หลาย เอาวิธีการกำจัดก็ มีหลายวิธีอยู่สารเคมีก็ได้แต่ว่า อ่า มันอันตรายเนาะ ก็เลยใส่วิธีการตัดนะครับตัดเรื่อยๆตัด ตัดแล้วก็เลยเอาเศษวัสดุเศษหญ้าคานี่แหละมาคุมโคกทุเรียนพี่น้อง พอจะมีความหวังอยู่ดีเนาะนี่ครับ กับ มาสองปี สองปีทุเรียนพืชหม่องอื่นก็เจ้าก็สองเมตรสามเมตร <laughs> บากองก็อ้าวหลอดลมหลอดตายไป ตามแนวทาง ต่อมีแนวทางอยู่ครับไปหูกับอาจารย์เพิ่น ปลูกแล้ว มีลายหม่องลายบอลไปแลกเปลี่ยนมากอะมีแนวทางอยู่แต่ว่าจะของกับจักยากอีหยังหลายอย่าง นี่ครับ สิ่งที่ฮะอ่าจำเป็นก็คือเราต้องมาคุม โค่นทุเรียนนะครับ คุมโคก เพื่อสร้างความชุ่มชื้นในช่วงฤดูแล้ง ที่กำลังจะ มาฮอดนะครับ ทุเรียน ดงเป็ดกากับสะบักสะบอมไปหลายต้นถึงใบร่วง กับฟื้นฟูรักษาขึ้นมาได้แน่ กามีอาการเรื่องปัญหาของรากระบบรากนะครับ ระบบราก ระบบรากหากินบ่ได้ ก็เป็นปัญหา น้ำท่วมขังกับใบร่วงใบโลนนะครับ นี่ครับช่วงนี้ก็ได้คุ้มไป ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำความสะอาด ทำความสะอาดเรียบร้อยกะ บริเวณส่วนหนึ่งเนาะ โชคดีมีฟาง อยู่ในบ้านมันก็บ่แม่นโชคดีกับโชคร้าย <laughs> ไปซื้อฟางมาปีกายนี่ก็ บ่เฮ็ดได้เฮ็ดโรงเรือนกันฝนท่วม ฝน หล่นลงมาใส่ ก็เลยเอา ฟางก็เลยเน่า ประสบการณ์ประสบการณ์เฮ็ดหยังมันต้องเอาประสบการณ์ซะก่อน เฮ็ดเอาประสบการณ์เฮ็ดเอาชื่อเสียงซะก่อน ได้ฟางเน่ามาคลุมโคกทุเรียนครับพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ กับฟางเน่าที่อยู่ในบ้านนะครับเอามาคลุม โคกทุเรียนเพื่อสร้างความชุ่มชื้น นะครับ กะ ได้ฟางเน่ามาแล้วก็อย่าลืม ลดลาดด้วยด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาเด้อพี่น้องเด้อเชื้อราไตรโคเดอร์มา เอ่อห่างจากสวนมาได้ เนื่องจากว่าพืชทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่อ่อนแอ ต่อโรคและแมลง นะครับเชื้อรานี่ต้องติดสวนไว้เชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือว่า ปูนขาวโดโลไมต์เนี่ยนะครับ นี่ครับก็คุ้มไป ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกรอดได้แต่ว่าไงว่าขั้นได้ ก็ต้องปรุงดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับปรุงดินแล้วก็สร้างความชุ่มชื้น รักษาโรคและแมลงแล้วก็ให้ปุ๋ยไปนะครับในแนวทาง ของทุเรียนดงเป็ดก่าเช้านี้ก็หดต้นน้ำต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยเอาสิ่งที่ต้องทำในช่วง ฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับก็คือการ คุมโคนนะครับคุมโคกทุเรียน เพื่อสร้างความชุ่มชื้น มาเบิ่งไฮไลท์ต้นไฮไลท์ เมื่อกี้นี่ทิ้งใบร่วง เกิดขึ้นมาใหม่แล้วเอาใจยากอีหลีพี่น้อง ก็สาเหตุหลายอย่าง อาจจะมีมาจากเชื้อรา ก็ได้ให้ลดลาดเชื้อราไตรโคเดอร์มามาสองสามมื้อแล้ว กับ ฟื้นฟูด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์ไข่เน่า นี่ครับ สาเหตุ ใบทิ้งใบร่วงแนวเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของ ระบบรากนะครับระบบราก นะครับรากมีปัญหา แต่ว่ากับ อาการแบบนี้ก็น่าจะ โอเคครับฟื้นฟูได้มาลุ้นน้ำกันนะครับเอาเช้านี้ก็เลยเอาบรรยากาศสวนวนเกษตรพินแคนกับทุเรียนดงเป็ดกามาฝากพี่ตอนน้อง ยานพี่น้องลืมสันดอกว่าสู่ไปน้ำน้ำกันครับยาวๆครับผม เอา ลาไปก่อนนะครับเด้อจังไดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับอย่าลืมคมฟังทุเรียนเด้อพี่น้องที่ปลูกทุเรียนน่ะ